เอาคาถาก่อน
เส้นผมมันคือเส้นผมนะครับ ตั้งใจนะลูกนะเพลงแรกปังปังปังแน่นอนหนูเก่งอยู่แล้ว
หนูเก่งอยู่แล้วลูก
เออ
ขายปลาทูอย่าไปบนรถไฟนะลูก
ขายปลาทู นู่นขอวางคุณครูด้วย
คุณครูน้ำคุณครูน้ำลูกคุณครูน้ำพ่อนสิ
ตั้งใจมาแล้วให้มันได้ใส่แจวมีโอกาสเราไปเห็นมันเต็มที่ครับไป สู้ๆครับ
สู้ๆหนูทำได้อยู่แล้วลูก ถังมันออกมาเลยลูกเหมือนแม่เลย
ครับผมสู้ๆนะ
ปวดเยี่ยวของน้ำก่อนนะลูกปวดเยี่ยวป่ะ
ไอเอาไปส่งน้อง
ปวดฉี่ไหม
สู้ไปดีจริงว่า
จิบน้ำไหม
แม่ก็
โอเค สู้ๆนะ
อืม อ่าซีแกรม
<laughs> เป็นครั้งแรกของน้องนะคะพี่น้อง
อ่า
สีขาวของอาร์ต
ซิงเกิล
ครั้งแรกในชีวิต
แรก ซิงเกิลแรก
ซิงเกิลแรกชื่อเพลงอะไรครับ
พบรักที่แม่กลองครับ
นี
อืม่ เบื้องหลังการถ่ายทำ
เดี๋ยวลองดูนะคะว่าจะเป็นยังไง
มาใหม่ได้ลูกเด้อหนูลบอันเก่าออกลบอันเก่าออกเลยนะ ช่วงแรกแต่ว่าช่วงหลังได้อยู่ หนูเอาขี้หนูก็นะขี้แดงมากิน ลองขึ้นเบิ่ง
อะไรครับ
ขี้แดงมากิน ละอายเที่ยวมา ก็จนฮอด ฮอดนี่มันออกฮอดได้ลูกบ่แม่นฮอนเด้ ละอายเที่ยวมา ก็จนฮอด
ละอายเที่ยวมาก็จนฮอด
งานฮอดต่อเตา
ก็จนฮอด
คิดฮอดต่อเด็ก
ก็จนฮอด
จอดบนเทิงเบิ่งบ้านเพิ่น
จอดป้อนเทิงเบิ่งผ่านเพิ่น
ฟิว
ทำไม
เอาไหมมันฟิว
ละอายเที่ยวมา ก็จนฮอดจอดบนเทิงเบิ่งบ้านเพิ่น
ละอายเที่ยวมาก็จนฮอด จอดบนเทิงเบิ่งบ้านเพิ่น
มันเป็นเพื่อนของสันลูก่
เพิ น
เพิ่น
ออกเพิ่นลูกให้มันออกเพิ่น
จอดบนเทิงเบิ่งบ้านเพิ่น
เดี๋ยวมาให้มัน
เออ
ละลายได้อยู่
ลงจะได้นิดหน่อยมันจะลงได้
แต่ว่าถ้าเป็นฉันนี่ติดปากเนี่ยติดเลยเด้ ละอายเที่ยวมาละอายเที่ยวมา เที่ยวมาเด้อลูกละอายเที่ยวมา ก็จนฮอด
ไม่ใช่เที่ยวนะ เที่ยว
ละอายเที่ยวมาก็จนฮอด
จอดบนเทิง
จอดบนเทิง
เบิง
เบิ่ง
ชัด
จอดบนเทิงเบิงบ้านเพิ่น
จอดบนเทิงเบิ่งบ้านเพิ่น
อืม
อืม
มาพ่อสาวแก้มเปิ้นเวิน
มาพ่อสาวแก้มเปิ้นเวิน
ใจสะเทินอยากพ่อหน้าบ่หรือยัง
ใจสะเทือนพ่อนา
ใจสะเทินพ่อหน้า
เอาใจสะเทินใจสะเทินสะเทินหรือสะเทินไก่
ใจสะเทือนพ่อนา
ใจสะเทินพ่อหน้า ว่าจาเจ้า
เบาแหงงาม
เว้าแห่งงา มบ่แม่นบ่
บ่แม่น แม่นบ่
จาเจ้าเว้าแห่งงาม
ใจ
บุญพลาพาลำ
ใจสะเทือนพ่อนาว่าจ้าเจ้าเบาแหงงาม
อ่ะโอเค อ่ะขึ้นต้นไหมขึ้นต้นไหม
มันถึงงาม
หนูลองไปได้ได้แม่สิทักเอามองใดเอาไหมเด้อ
ละอายเที่ยวมา ก็จนฮอด จอดบนเทิงเบิ่งบ้านเพิ่น
ฮอดให้มันชัดกว่านี้ลูกละอายเที่ยวมาก็จนฮอดฮอดให้มีดอเด็กลูกฮอดมีดอเด็กพอ
ฮอด
ละอายเที่ยวมา ก็จนฮอด
อืม
อืม
จอดไปต่อไป
จอดบนเทิงเบิ่งบ้านเพิ่น
อืม
เยี่ยม
ต่อ
มาพ่อสาวแก้มเปิ้นเวินใจสะเทินพ่อหน้าว่าจ้าเจ้าเว้าแห่งงาม
เว้าแห่งงามได้บ่
เว้าแห่งงามเอ้ย
อืม
เว้าแห่งงามได้หนูเรียนไปตามของหนู
เว้าแห่งงาม
อืมแบบในกระมอน
เว้าแห่งงามอ่ะต่อไปเลยเอาสไตล์หนูเลยเอาบอกแห่งงามไหมเด้อใจสะเทือนพอหนาไหม ใจสะเทือน
ใจสะเทือนพ่อหน้าว่าจ้าเจ้าเว้าแห่งงาม
บ่
บ่ได้บ่ได้
เว้าแห่งงามไปเลย
เว้าแห่งงาม
อืม ต่อไป
บุญพลาพาลำนำทางเที่ยวโดยบังเอิญ
โดยบังเอิ
นำทางที่
ญได้บ่
โดยบังเอิญ
อืม
เจ้าไปหงลอยเวิน
เจ้า
เป้าพี่ชายสิตายย้อน
ตอนแรกหนูเรียนหมองหนูเรียนที่ไหนหมองนี้ เว้าแห่งงามแม่นบ่หนูเรียนตอนนั้นแม่นบ่
แมนแมน
หนูเรียนคือเก่าเลยหมองนี้
ว่าจ้าเจ้าเว้าแห่งงาม
งาม
เว้าแห่งงามที่หนูเรียนน่ะ
ลงครับ
เว้าแห่งงาม
ตอนแรก
อืม
เว้าแห่งงาม
เรียนตามหนูเรียนที่แรกๆเลยตรงนี้งะมวนดีมองนี้ที่หนูเรียนก่อนน่ะ โอเคลูกแม่ให้หนูเน้นตะมองนี่เด้อ
เอาไป เอามองนี่เนี่ยนี่ บุญพระท่องเที่ยวนี่
บุญพลาพาลำบุญพลาพาลำ
บุญพลาพาลำ
ต่อไป
นำทางเที่ยวโดยบังเอิญ
นำทางเที่ยว
นำทาง
นำทางเที่ยว
บ่ฉันบ่ได้ฟังทำนองปานใด
แม่น้ำทั้งแม่ถึงแล้ว
โดยบังเอ
ลาบุญพาลาพาลำ
ิญ
โดยบังเอิญ
โอเคไป นี่แหละประมาณนี้
ของของบ้านบ้าน
ได้อยู่ดอกได้
มองถือว่า มองนี่ได้ป่ะ
บ่าวพี่ชาย
จบไปเลยร้องให้จบ
สิตาย
บ้า
ย้อน
หนูร้องให้แม่แพรฟังก่อน
นะบ่
จากนี้จากบุญพลา
อ่ะ
บุญพลาพาลำนำทางเที่ยวโดยบังเอิญ
อืม
เจ้าแมวหงลอยเบิน บ่าวพี่ชายสิตาย ย้อน
อืม
โอเคนะคะเดี๋ยวไปฟังข้างนอกกันนะคะ
ใจ ประสงค์สร้างบุญพายางมาพ่อเนื้อคู่
มีซีเนี่ย มีซีเนี่ย
น้องนั่งทายปะโท แก้มตุลูสาวเมืองแม่กลอ
โอ้เหลือ
ง อายบ่าวอีสานมาเจอน้องนั้นเว้ายามทาม
น่ะมวนเลย
คือทางเส้นเล็ก
ทองอยากยามแผ่นดิน
มันอยู่ไกล
มาเยี่ยงบ้านน้องสาวเมืองแม่กลอง
ซีไม่แน่วะเนี่ย
สะพาย อีสา
อ่า
น
อุ้ยพ่อบิ๊กแม่แพรวยิ้มเปื่อยๆนะคะ เดี๋ยวรอชมนะคะว่าจะเป็นยังไงวันนี้นะคะ
ก็จน
ซีไม่แน่เป๊ะเลยเนาะ
อ่อนจอดบอนเอิ
เอาความมานั่งอยู่
งเบิ่งบ้านเอิ
เอามา
น
บ้านเบิ
เอา
ด
มาพ่อสาวแก้มเปิ้นเวินใจสะเทินพ่อหน้าว่าจ้าเจ้าเว้าแห่งงามเอ้
มันว่าเกินมันแล้วดีขึ้นเพราะว่าขี้นี่ เป็นน้ำขี้
มาแล้วเกิดมัน
ย บุญพลาพาลำนำทางเที่ยวโดยบังเอิญ เจ้าแมวลอยเวิน บ่าวพี่ชายสิตาย ย้อน